เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ของประเทศไทยนั้น ผมเรียนว่าปัญหาจริงๆแล้ว ผมอยากจะต่อว่าคนเขียนรัฐธรรมนูญมาตรา65รัฐธรรมนูญปี 50 แล้วก่อนหน้านั้นด้วย เพราะไปเขียนให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นกติกาของบ้านเมืองสำคัญนะฮะ จะแก้ไขนั้นใช้แค่เสียงข้างมาก ปกติ ไปใช้เสียงข้างมากโดยการที่ใช้สภาเดียวด้วย สภาเดียวลงมติเสียงข้างมาก ให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านได้ ทั้งที่กฎหมายนะฮะ กฎหมายยังต้องใช้สองสภา นะฮะถึงค่อยจะผ่านได้ แต่ว่า กฎหมาย รัฐธรรมนูญนั้นใช้สภาเดียว แล้วก็ใช้เสียงข้างมากปกติ ในสหรัฐอเมริการัฐธรรมนูญจะแก้ไขทีหนึ่งนะฮะ ต้องใช้เสียง3ใน4 3ใน4ของ2สภาแต่ละสภา นะแล้วยังต้องไปมีกระบวนการไปยังบนรัฐต่างๆก็ว่ากันไป หรือใน ไม่ว่าญี่ปุ่นหรือที่อื่นก็ใช้เสียง2ใน3หรือ3ใน5ก็สุดแล้วแต่ ผมต้องเรียนครับถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญผมอยากจะแก้ตรงนี้ละ เพราะว่าการที่ไปเขียนให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยใช้แค่เสียงข้างมากปกตินั้นนะฮะเป็นที่มาถึงทำให้เกิดความฟุ้งซ่าน คิดกันไปเรื่อยๆครับ ว่าเฮ้ยแก้กันก็เราใช้เสียงข้างมากกันไปเลยปกติ มันก็เกิดปัญหาแต่ว่าถ้าเกิดจะต้องใช้เสียงข้างมากพิเศษเนี่ย มันจะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นกันหลายฝ่ายแล้วก็อย่างที่ท่านทำเวทีอย่างเงี้ยนะฮะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับเพราะพวกเราก็มาพูดคุยกันความเห็นต่างๆอยู่แล้วผมกับท่านศิริวัฒน์เนี่ยเห็นต่างกันตลอดแต่พวกเราคุยกันตลอดนะฮะ ก็ต้องเรียนว่าในส่วนผมนั้นผมเห็นว่ากระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่เป็นเรื่องสาระว่าเราจะลงประชามติเราจะลงอะไรต่างๆแต่ผมเห็นว่าเรื่องดังกล่าวนั้นควรจะต้องเป็นเรื่องเป็นประเด็นที่สังคมยอมรับได้ บางท่านอาจจะบอกว่าไม่มีทางที่จะยอมรับได้ แต่ผมก็เรียนว่า ถ้าอันไหนยอมรับไม่ได้ท่านต้องยอมทำใจแล้วครับ เพราะว่าสิ่งนั้นก็คือความขัดแย้งท่านตั้งหัวเรื่องว่า ให้ผมพูดว่าวิกฤตนะฮะ เราจะแก้ไขรัฐธรรมนูญนำไปสู่วิกฤตหรือรัฐธรรมนูญ 50 เป็นวิกฤตที่ต้องแก้ไขผมกลับมองไปว่ามันอยู่ที่เรื่องของการที่ท่านจะไปแก้รัฐธรรมนูญนั้นมันเป็นเรื่องที่ทำให้มีวิกฤตหรือไม่มีวิกฤตมากกว่า ไม่ใช่ว่าเรื่องที่ จะไอการแก้ไขมันจะเป็นวิกฤตหรือไม่แก้ไขจะเป็นวิกฤตไม่ใช่ เพราะว่าเท่าที่ผ่านมานะฮะ เราแก้ไขรัฐธรรมนูญกัน ที่กรณีมีพรรคหนึ่งไปแก้ไขเมื่อคราวที่แล้ว ถ้าไปแก้ในประเด็นที่ หลายๆฝ่ายเห็นด้วย นะ แม้กระทั่งฝ่ายค้านในขณะนั้นก็คือรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยจะค้านก็ค้านแบบไม่เต็มแรงฮะ ค้านแบบไม่ไปผลักดันอะไรเท่าไหร่ฝ่ายผมที่เป็นฝ่ายค้าน ผมไม่เห็นด้วย แต่เป็นเสียงน้อยมากนะฮะสรุปว่าเสียงข้างส่วนใหญ่เห็นด้วยก็ผ่านไปได้ แต่ถ้าในกรณีอย่างเช่นตอนนี้ท่านสวเลือกตั้งครบละ อาจจะอยากจะเสนอแก้แค่ เปลี่ยนเรื่องวาระดำรงตำแหน่งอะไรเท่านั้นนิดหน่อย ผมเชื่อว่าถ้าโยนประเด็นนี้ออกไปอาจจะ เป็นประเด็นเห็นพ้องต้องกันเป็นเสียงเรียกว่าเกิน3 ใน 4หรือ3 ใน 5ก็ได้นะฮะในสภาก็สามารถแก้ไขได้ แต่ถ้าประเด็นบางประเด็นอย่างเช่นไปขยายออกไปสู่การที่จะไปกระทบกับกลไกตรวจสอบถ่วงดุล มันต้องมีเสียงคัดค้านเสียงคัดค้านเยอะแน่ แล้วก็จะเกิดปัญหาขึ้น แล้วก็จะนำไปสู่วิกฤต เพราะเรื่องของเรื่อง ผมคิดว่าในฐานะผมเป็นฝ่ายการเมือง การที่ประชาชนหลาย ส่วนท่านเห็นว่าควรจะต้องแก้ไขนั้นผมเห็นด้วยและยกย่องนะฮะแต่สิ่งที่ผมไม่เห็นด้วยจริงๆก็คือฝ่ายการเมืองด้วยกัน เพราะว่าการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ ในความต้องการของฝ่ายการเมืองนั้นผมไม่ได้เชื่อละว่าจะบริสุทธิ์ผุดผ่อง โดยที่จะมองเรื่องประชาธิปไตย แล้วก็มองเรื่องว่ามาจากรัฐประหาร ต้องแก้อะไรต่างๆนั้นถ้าสิ่งเหล่านั้นไม่กระทบกับผลประโยชน์ของตนเอง ที่จะต้องมาเสนอขับเคลื่อนให้แก้ไขรัฐธรรมนูญดังนั้นก็ล้วนแล้วแต่ เป็นการ แก้ไขปัญหาของนักการเมือง แล้วก็ล้วนแล้วแต่เป็นการที่จะต้องการเพิ่มอำนาจ เป็นการชิงอำนาจรัฐ เมื่อได้มาเป็นรัฐบาลก็อยากจะเป็นรัฐบาลไปตลอดกาล นะอยากจะเป็นรัฐบาลนานๆไม่อยากให้ใครตรวจสอบ แต่ไม่ไปแก้ไขตรงที่ว่าก็อย่าไปทำปัญหาเกิดขึ้นถ้าทำปัญหาเกิดขึ้นก็ต้องถูกตรวจสอบในส่วนผมผมกลับมองว่ากลไกตรวจสอบปัจจุบันนี้
คือมันต้องคุยจากหลัก
ชักช้าด้วยซ้ำ
คุยอย่างนี้ไม่รู้เรื่องหรอก
ขั้นตอน
คนไม่รู้เรื่อง
มาก แล้วก็ไม่มีผล วัดได้ครับ มี KPI วัดได้ก็คือค่าคอร์รัปชันในประเทศไทยเนี่ย ดัชนีคอร์รัปชันประเทศไทยสูงขึ้นเรื่อยๆถ้ามันได้ผลมันต้อง ต่ำลงแต่นี่กลับสูงขึ้นเรื่อยๆก็แสดงว่ายังไม่ได้ผล แต่ว่ายังไม่ได้ผลนั้นกลับกลายเป็นมีประเด็นที่ถกเถียงกันในสังคมว่าเป็นสองมาตรฐาน ต่างๆมากมาย แต่ทุกฝ่ายนะก็มองว่ามันเป็นสองมาตรฐานทั้งนั้นแหละแต่มองจากมุมไหนเท่านั้นเองแต่ผมก็เรียนนะว่า วันนี้ได้มาพูดถึงประชาธิปไตย ในเชิงคุณภาพนะฮะผมพยายาม ย้ำเรื่องเชิงคุณภาพ ก็คือเป็นการเคารพเสียงข้างน้อย แล้วก็หลายๆเรื่องเราไม่อยากจะให้พูดถึงว่า งั้นเราก็ เดินหน้าใช้เสียงข้างมากบุกไปเลย ผมก็บอกได้เลยวิกฤตก็มาถึงแน่นะฮะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะฮะดังนั้นมุมมองรัฐธรรมนูญนั้น ผมว่า ในส่วนผมต้องมองหลายมุมมองหลายมิติ แล้วก็จะต้องเน้นใช้ความเข้าใจกับสังคม เวทีลักษณะอย่างเงี้ยจัดบ่อยๆนะฮะแล้วก็ เมื่อสังคมถึงเวลาหนึ่งแล้วผมเชื่อว่าประเด็นทั้งหลายของนักวิชาการที่นำเสนอไปนั้น จะได้รับการนำมาพิจารณาแล้วก็แก้ไข ให้เกิดประโยชน์ขึ้นแต่ต้องเน้นพลดอนภาพเน้นเชิงคุณภาพของ การดำเนินการนะฮะอย่าไปเน้นเชิงปริมาณครับสำหรับผมเนื่องจากผมพูดเป็นคนสุดท้ายเวลาก็เหลือน้อยด้วยท่าน
ครับ
ผู้ดำเนินรายการก็เตรียมจะถามพวกท่านนะฮะดังนั้นผมขอสรุปว่า สำหรับผมแล้ว การแก้ไข รัฐธรรมนูญนำไปสู่วิกฤต หรือไม่นะฮะหรือว่าการ รัฐธรรมนูญนั้นเป็นสาเหตุแห่งการเกิดวิกฤตผมต้องเรียนเลยครับ การวิกฤต ก็ไม่ได้เกิดจากอย่างอื่นเกิดจากความที่ไปพยายามจะไปทำอะไรในรัฐธรรมนูญไม่ว่าการปกป้องรัฐธรรมนูญหรือการไปแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งหลายแล้วถ้ามันเกิดวิกฤตขึ้นก็ขอให้ท่านหยุดดีกว่านะหยุดการกระทำนั้นไม่ว่าทุกด้านนะฮะ
ครับ
วิกฤตก็จะไม่มีครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณท่านสวไพบูลย์นะครับ บังเอิญว่าท่านได้มีโอกาสพูดหลังสุดนะฮะในรอบสองเนี่ยผมอยากจะขออนุญาต เพื่อความเป็นธรรมจะเรียงใหม่นะเอาคนที่ได้พูดท้ายเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตได้ถามท่านเพื่อเชื่อมโยงประเด็นต่อจากท่านเลยนะฮะ คือได้ฟังท่านไพบูลย์มาอยู่ในสภาท่านก็มีความซื่อตรงที่ อธิบายตามความคิดท่านอย่างนี้โดยเฉพาะประเด็นค่อนข้างใหญ่ก็คือท่านบอกถ้าแก้แล้วมีวิกฤตอย่าแก้แต่ถ้าแก้ไม่มีวิกฤต ก็ให้แก้ถูกไหมครับคราวนี้ก็มีซุ้มเสียงของทั้งสวเองหรือว่าทั้งของจากหลายฝ่ายเนี่ยบอกว่าเอ๊ะ ถ้าเขาย้อนแย้งท่านไพบูลย์อย่างนี้ท่านจะได้มีโอกาสตอบว่า เขาบอกว่าเรื่องถ้าแก้แล้วจะมีวิกฤตหรือไม่มันเป็นเรื่องอนาคต ไม่มีใครทราบนะฮะก็เป็นเรื่องวิเคราะห์กันไปแต่ว่าถ้าหากว่าไม่แก้แล้วใช้รัฐธรรมนูญฉบับเดิมเนี่ยฉบับนี้2550เนี่ย มันมีวิกฤตมาหลายครั้งตั้งแต่เรื่องของ มีการยึดทำเนียบยึดสนามบินมีการ ฆ่าคนตายทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ และประชาชน100 ศพบาดเจ็บ 2,000 แล้วก็บอกว่าทรัพย์สินเสียหาย อย่างนี้ครับเขาบอกว่ามันวิกฤตไปแล้วจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้นี่ไง ที่เป็นเรื่องที่ไม่ต้องวิเคราะห์ท่านจะว่ายังไงครับอันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะประเด็นที่สองท่านครับ เอาสักสองประเด็นท่านครับ อันนี้ยังเป็นเรื่องของหลักการท่านบอกว่าตะวันออกเนี่ย เราต้องใช้ ความเป็นพี่น้องก็คือภราดรภาพ มาก่อนเสรีภาพ อันนี้ผมถามเองว่า ถ้าสมมุติว่าเรายึดความเป็นพี่น้องแล้วแต่พี่น้องเนี่ยเห็นไม่ตรงกันเราจะทำยังไงครับท่านครับ เราจะต้องทำยังไงเราจะเดินหน้าด้วยหลักการอะไรต่อไปครับเชิญครับท่านสองประเด็นนะ
ขอบคุณครับ ท่านผู้ดำเนินรายการนะฮะ ก็เรื่องแรกเลยนะฮะก็คือ สำหรับผม ก็เห็นว่าไอ้ที่เกิดขึ้น ไม่ว่ายึดทำเนียบไม่ว่าอะไรต่างๆนั้น ก็เป็นวิกฤตที่เกิดจากการพยายามแก้ไขรัฐธรรมนูญ ผมไม่ได้มองว่ามันเป็นวิกฤตเกิดจากรัฐธรรมนูญ มันเป็นวิกฤตเกิดจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ถ้าตอนนั้น นะฮะ รัฐบาลในสมัยนั้น เดินนโยบายเหมือนรัฐบาลสมัยนี้ ผมว่าวิกฤตก็ไม่เกิดหรอกเพราะท่านยังไม่ถึงขั้นที่จะไปลงถึงขนาดนั้นแต่ว่ารัฐบาลสมัยนั้นก็ต้องเห็นใจฮะเพราะมีคดีเรื่องยุบพรรคอะไรกำลังจะตามมา ก็จะไปแก้ไขเพื่อที่จะ ให้หลุดพ้นจากก็เข้าเกณฑ์ที่ผมพูดเมื่อกี้ไงฮะก็คือเพื่อแก้ไข เกี่ยวกับนักการเมืองแล้วก็หรือไม่นั้นเพื่อที่รักษาอำนาจนะฮะกระบวนการมันก็เกิดความไม่เห็นด้วยก็เกิดการออกมาคัดค้านกันมากมายจนกระทั่งเกิดวิกฤต ดังนั้นในส่วน เหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดผมถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของ การที่ไปแก้รัฐธรรมนูญแล้วทำให้เกิดวิกฤตนะครับข้อที่หนึ่งนะครับส่วนข้อที่สอง ถ้าพี่น้อง มีทะเลาะกันนะฮะภราดรภาพควรจะทำไงก็ต้องพูดคุยกัน ก็เป็นประชาธิปไตยเชิงคุณภาพนั่นแหละฮะเพราะว่าก็พูดคุยกันแล้วก็ต้องพยายามคุยแล้วก็ถ้าเห็น เราเป็นชาวพุทธด้วยนะฮะ ก็ถ้าเห็นว่ามันยังแตกแยกความคิด ยังคัดค้านกันอยู่อย่างนี้นะก็ต้องชะลอไปสักนิดหนึ่งแล้วก็ต้องทำความเข้าใจกันไปเรื่อยๆแล้วจนถึงเวลาหนึ่ง มันก็จะมีการปรับตัวหรืออะไรต่างๆแล้วก็จะนำมาสู่ การที่ เดินหน้าต่อไปร่วมกันฉันพี่น้องได้แต่ผม ว่าไม่ใช่ไปใช้วิธียกมือนะฮะใครเสียงพี่น้องข้างไหนเสียงข้างมากข้างนั้นเดินไปเลยนะฮะกติกาครอบครัวอย่างนั้นก็พี่น้องอีกสองคน ถ้าสามคนเห็นด้วยสองคนนั้นก็อยู่ในครอบครัวนั้นไม่ได้ เมื่ออยู่ไม่ได้ถ้าเขาก็หนีออกจากบ้านไม่ได้เขาก็ใช้วิธีตีกันในบ้านนะฮะปัญหาก็จะเกิดขึ้นผมก็บอกว่า ทั้งสองเรื่องขอบคุณท่านผู้ดำเนินรายการตอบได้ประเด็นเดียวก็คือเหมือนกันหมดก็คือเกิดจากการไปพยายามแก้ไขกติกาบ้านนั่นแหละครับขอบคุณครับ
ครับ ก็ผมไม่ถามต่อนะแต่ว่ามันก็เกิดประเด็นที่อาจจะต้องโยนเข้าไปสู่สังคมหรือว่าสู่ผู้ฟังด้วยว่าหลักการที่ท่านไพบูลย์ได้นำเสนอมาเนี่ยก็คือว่าถ้าหากว่าพี่น้องยังคุยกันไม่จบก็อย่าเพิ่งแก้นะครับก็น่าเสียดายว่าช่วงก่อนที่จะฉีกรัฐธรรมนูญเดิมพี่น้องน่าจะคุยกันก่อน <laughs> แต่ว่าพี่น้องไม่ยอมคุยก็ไปฉีกรัฐธรรมนูญซะก่อนจากการรัฐประหารหรือว่า ก่อนที่จะมีใช้รัฐธรรมนูญฉบับ 50 พี่น้องก็ไม่ยอมคุยให้ตกผลึกนะครับ